อ้าว Leland มุดมาแบบนี้ เจอผมดีครับ อืม เป่าพิษไปด้วยหนึ่งที ตันประตูไปหนึ่งที เป่าพิษด้วย สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่าน้อง Sissy นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวชุดใหม่ของน้อง Sissy นะครับที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาเนาะ จริงๆก็น่าจะอัปเดตมาน่าจะเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสที่จะมารีวิวให้กับทุกคนดูเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดูนะครับกับชุดใหม่ของน้อง Sissy เนี่ยที่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับชุดแพ็คที่สองหรือเปล่า อันนี้ก็คือในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับทุกคน ใครที่อยากจะไปซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้เลยเนาะตามแพลตฟอร์มที่ทุกคนเล่นเลยนะครับ แต่ใน Steam เนี่ยราคา หกสิบเก้า บาทเนาะ จริงๆคือชุดมันผมว่ามันมันเดิมๆมากเลยอะมันมีความคล้ายกับชุดแพ็คที่สองมากจริงๆเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกันเลย เหมือนจะต่างแค่ว่าตรงนี้เป็นคอวีครับแล้วนี้เป็นเป็นแบบว่าไม่ได้โชว์เนาะ งงเหมือนกัน คือทำทั้งทีขอแบบสวยๆให้หน่อยสักครั้งได้ไหมสำหรับ Sissy เนี่ยรอมานานมากแล้วนะครับสำหรับชุดของน้อง Sissy เนี่ยที่จะแบบว่าสวยๆอะไรเงี้ย จริงๆผมเห็น mod หลายๆ mod นะครับที่ทางผู้เล่นเนี่ยเขาได้ทำเองเนาะ อันนั้นชุดแบบสวยมาก อยากให้ทีมงานเนี่ยหยิบเอามาทำในเกมจริงมากเลยเนาะ โอเคครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีโมจิแล้วด้วยนะครับ จริงๆเดี๋ยวอีโมจิจะตามมาในอนาคตอีกมากมายเลยเนาะ ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนมาสมัครกันเยอะๆมากเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือสมาชิกช่องของเราน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ กับชุดใหม่ของน้อง Sissy ที่ผมมีความรู้สึกว่าชุดมันเหมือนแพ็คที่สองเนี่ยในเกมมันจะเป็นยังไงครับ เกมแรกครับกับ Sissy ในด่าน gas station ครับ และชุดใหม่ของน้อง Sissy ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนชุดแพ็คสองมาก เปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นแบบว่าแขนสั้นเหรอ จริงๆอันเก่าก็แขนสั้นปะ เปลี่ยนอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนลาย เป็นลายทหารเหรอ ก็อย่างว่าครับราคา หกสิบเก้า บาท จะไปเอาอะไรมากเนาะ แต่จริงๆอยากได้ให้มันสวยกว่านี้หน่อยอ่ะ อันนี้มันแทบจะไม่แตกต่างแบบจากจากเดิมเลยนะ คือมันเหมือนเดิมมากๆอ่ะ สวยแหละ หกสิบเก้า บาทคุ้มเลยมั้ง ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับผมก็คือเฉยๆมาก ถ้าไม่ซื้อมารีวิวให้กับทุกคนดูเนี่ย ผมก็คงไม่ซื้อมาเล่นเนาะ เพราะจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากจากชุดเดิมเท่าไหร่ ชุดเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้คือไม่ได้แตกต่างอะไรเลย เว้ย เหมือนจะมีคนตายแล้วอย่างรวดเร็ว สำหรับเกมนี้นะครับที่ของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็ Hitchhiker เนาะ เมื่อกี้เหมือน Leatherface คิวใครไปได้หนึ่งคน Leland เนาะ โอเค ถือว่าดีอยู่ เป็นตัวป่วน ตัวป่วนตายไปหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราไล่เก็บเลือดไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นใครขึ้นมาเลย ได้เก็บเลือดเติมเลือดคุณปู่ก่อนแล้วกัน น่าจะยังอยู่ข้างล่างครับ เพราะว่าเกมนี้เรามี Leatherface เนาะ น่าจะทำให้เขาเปิดประตูค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าด่าน Gas Station เนี่ยก็เป็นด่านที่เราต้องโซนดีๆนะครับ เพราะว่าคือออกง่ายมาก แป๊บๆออกแล้ว เหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างน่าจะเป็นอันนานะ ฝั่งทางแบตเตอรี่ Hitchhiker วาง trap ไว้ครับ ยังไม่มีใครมาเปิดนะ ตรงนี้มีกล่องฟิวนะครับ คุณปู่นั่งในบ้านนะเกมนี้ ฝั่ง gen มีคนหรือเปล่า ขอดูหน่อย เหมือนจะยังไม่มีนะ น่าจะยังไม่มีใครขึ้นมาครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ข้างล่างแน่แหละ ขอลงไปข้างล่างเลยแล้วกันทั้งนั้น ประตูเขายังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย Leatherface ฆ่าใครอยู่ตรงนั้นครับ ผมมุดไปเลย Ana Flores นี่ไง มา last kill ครับ มา last kill Leatherface เลย Leatherface ตีตั้งนาน ผมมาตีสองทีได้ kill ครับ Leatherface คือมามองเลยว่าแบบ เออ มึง last กูทำไมวะเนี่ย เก็บตัวที่สองไม่ได้ครับกับอันนา โดยที่ last Leatherface มา ตีแค่สองทีคือตายเลย เขาน่าจะอยู่ข้างล่างกันทุกคนนะ ประตูยังไม่มีใครเปิดเลยนะครับ ประตูนี้ก็ยังไม่มีใครเปิดนะ ตรงนี้มีไม้ครับ ต้องให้ Leatherface ไปพังๆนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ข้างล่างนี่แหละ ยังไม่มีใครขึ้นไปครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน เฮ้ย ตอนนี้มัน เอ เอฟ เค เหรอ ตอนนี้มัน เอ เอฟ เค ครับ เพื่อนคิวไปละ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ เหลือน้อง Julie ครับ น่าจะขึ้นไปข้างบนละ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน ประตูนี้เป็นประตูเดียวนะครับที่เขาเปิด เพราะงั้นก็คิดว่าน่าจะไปข้างบนแล้วล่ะ เมื่อกี้ Sonny เขา เอ เอฟ เค ครับ น้อง Julie อยู่ไหนครับเนี่ย ตัวสุดท้ายผมต้องได้คิว ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดนะครับ เราต้องไปเช็คฟิลไหม เขาน่าจะออกฟิลหรือเปล่า ฟิลก็เหมือนจะยังไม่มีใครเปิดนะ นี่ไง อุ้ย อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นคือใคร ต้องไป ไปร้าน Leatherface ครับ Julie อยู่ตรงนั้นครับ น่าจะโดดไปแล้วปะ เดี๋ยวเราแวะเติมเลือดก่อนแล้วกัน ให้คุณปู่เลเวลสามไง เราจะได้ใช้ add-on ที่เจอเปิดประตูแล้วเราจะเห็นออร่าไงครับ ถือว่าเป็น add-on ที่ดีนะ เลเวลสามแล้ว มีคนลงมาหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือน Julie เขาจะโดดลงมานะ ใช่หรือเปล่านะ ผมปิดประตูนี้ไปก่อนแล้วกัน Julie น่าจะโดดลงมาครับ เพราะถ้า Julie ไม่โดดก็น่าจะตายไปแล้วล่ะ แต่อันนี้น่าจะโดดลงมา นั่นไงน้อง Julie ทำอะไรครับนั่น ผมมาแล้วนะ ยังจะย่ออีกเหรอ จะไปไหน เป่าพิษไปหนึ่งทีป่ะ เฮ้ย ตีหนึ่งทีไง จะขึ้นไปไหน จะขึ้นไปไหน จะขึ้นไปไหนจ๊ะ เมื่อกี้คือเขาโดดลงมาข้างล่างนะ ผมก็ว่าละ เพราะว่าถ้าไม่โดดก็น่าจะตายเพราะ Leatherface ทุ่มครับ แล้วไม่ยอมปีนไง ไม่ยอมปีนก็เจอผมฆ่าไงครับ เกมนี้ฆ่าได้สองตัวนะ อย่างตึง เกมที่สองครับ กับชุดใหม่ของน้อง Sissy ในด่าน Family House ครับ โอเค เกมที่สองนี้ถือว่าเป็นด่านที่ดีนะสำหรับด่าน Family House นะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่อวย killer ไงครับ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะ kill ได้กี่ตัวดีกว่ากับชุดใหม่ของน้อง Sissy ซึ่งชุดใหม่มีความรู้สึกว่าเป็นชุดเดิมมาก ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมเลย ขอร้องเลยครับ เฮ้ย เขาทำเสียงดังแล้ว ใครรีบจัง ขอไปดูหน้าหน่อย เดี๋ยวแวะเก็บเลือดตรงนี้กันครับ สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Hitchhiker แล้วก็ Johnny นะครับ เกมนี้ไม่มี Leatherface นะ อุ๊ย โอ้โห ขอโทษ มองไม่เห็น ไปตันใน Hitchhiker เฉยเลย มีคนจะเปิดประตูนี้ไง ใครจะมาเปิดประตูนี้ เมื่อกี้มีคนวิ่งมาไปไหนแล้วเนี่ย ผมลงมาข้างล่างเลยไงครับ แบบตึงๆ ขออนุญาตมาไล่ตึงๆ ข้างล่าง อ้าว Leland มุดมาแบบนี้ เจอผมดีครับ อืม เป่าพิษไปด้วยหนึ่งที อุ้ยไม่โดน เกมดี เหมือนจะวิ่งมาฝั่งนี้ปะ นั่นไง เจอแล้ว จะไปไหนครับ ตันประตูไปหนึ่งที เป่าพิษด้วย รอบนี้โดนแน่ๆครับ อืม อืม อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ มันตันเหรอ มันตันผม เดินไม่ได้เลย โอเค เดินได้ละ เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย บั๊กอะไรไม่รู้ครับ เอ้า แล้ว Johnny จะมาลาด Johnny อย่ามาลาดผม โอเค ผมได้คิวครับ จู่ๆ Johnny จะมาลาดเฉยเลย คนตามมาตั้งนานนะ จะมาลาดกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ เก็บตัวแรกไปได้ครับกับ Leland เดี๋ยวเราต้องไปหา Connie นะ ซึ่ง Connie เนี่ยเป็นตัวที่เปิดประตูเร็วมากครับ ถ้าเราคิวเขาได้นี่ยิ่งจะดีเลย เหมือนจะมีคนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า Hitchhiker เขาเฝ้าคนเดียว ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ไหว เฮ้ย นั่นไง ตรงนั้นมี Connie อยู่ จ๊ะเอ๋ อืม นี่ไง มาลาดอีกแล้ว ได้คิวอีกแล้วครับ มาลาดเขาไง เขาตีกันตั้งนาน เรามาตี ฮิตเดียวคือได้คิวเลย เก็บตัวที่สองไปได้ครับ กับน้อง Connie โดยที่ลาดคนอื่นมา เฮ้ย ใครมาล็อกประตูนี้วะเนี่ย พังไปก่อน เราให้ผู้หญิงมาพัง ทำไม Johnny ไม่มาพังครับ เดี๋ยวเราแวะเติมเลือดคุณปู่ก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะเลเวลหนึ่งครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นใครกำลังขึ้นไปบนบันไดครับ น่าจะเป็น Ana แน่เลยเมื่อกี้ ใครกำลังขึ้นไปขอดูหน้าหน่อย เอ้า Julie เหรอ Julie เหรอครับ Julie เหรอ อุ้ย มันสู้อะไรวะนะ เมื่อกี้น่าจะเป็น Ana ด้วยครับที่ขึ้นไปข้างบน นี่ไง ตันประตูไปอีกที แล้วก็เป่าพิษด้วย ขอล็อกประตูด้วยครับ เอ้าไม่ให้ล็อกอีก ไม่ให้ล็อก ไม่ ไม่ให้ล็อก ไม่ให้ล็อกหรอ ไม่ให้ล็อกหรอ อุ้ย มันวิ่งไปแล้ว ยังไง ใช้ skill หรือเปล่า ได้ใช้ โอเค ไม่ได้ใช้ คิวสามตัว โห ยังตึงปะ ไล่อย่างตึงเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามี skin ใหม่ไง skin นี้ buff damage นะครับทุกคน ใครอยากซื้อซื้อมาเล่นได้เลย เพราะว่ามันโหดมาก มัน buff damage นะ พูดเล่นนะครับ เกมที่สามครับ กับน้อง Sissy ในด่าน Family House ครับ และอยู่ในชุดใหม่นะครับ ของน้อง Sissy ซึ่งมีความรู้สึกว่าเหมือนเดิมมากๆ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเดิมเลย สำหรับด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ดีนะ เมื่อเราเล่น killer นะครับ ผมชอบมากถ้าเล่น killer เนี่ย แต่เมื่อไหร่ที่เล่น sur นี่จะเกลียดมากนะด่านนี้ ปิดประตูให้ด้วยครับ คุณลุงแฮน เดี๋ยวเกมนี้ถ้าเขาทำเสียงดังเดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปไล่เขาเลยไง เราเล่นสายไล่อยู่แล้วรอบเนี้ย สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็ HANDS นะครับ เกมนี้มี Leatherface นะ ซึ่งข้างล่างเขาน่าจะเปิดประตูค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวเราเก็บเลือดแล้วไปเติมคุณปู่แล้วกัน เราทำให้คุณปู่ตื่นเลยบังคับครับ แต่เหมือนห้องตรงนี้มันเหมือนจะบั๊กปะ มัน มัน มันบางทีมันไม่มีแสงสว่างเลยไอ้ตรงเนี้ย คือบางทีมัน มันบั๊กมั้งครับ บางมุมก็คือมืดเกินไปนะสำหรับด่าน Family House เนี่ย ผมว่าบางส่วนอาจจะยังบั๊กอยู่ เฮ้ย คุณปู่ตื่นแล้ว เติมเลือดได้ไหมเนี่ย โอเค เติมทันครับ นึกว่าจะไม่ทัน เลเวลหนึ่งพอดีนะ เราเติมไป เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างเลยกันนะครับ เขาน่าจะพยายามเปิดประตูขึ้นมากันแล้วล่ะ เฮ้ย ใครมันล็อกประตูนี้วะเนี่ย มีคนล็อกประตูนี้ครับ ใครเอ่ย น่าจะเป็นเซอร์แน่เลยอะ จ๊ะเอ๋ อืม เหมือนจะยังไม่มีใครนะครับ เพื่อนน่าจะเป็นคนล็อกเนาะ เฮ้ย ไอแฮนตกใจหมดเลย ตรงนั้นมีคุณป้าเวอร์จิเนียปาหมอกพิษไว้นะ ผมยังผมไม่กล้าลงไปเลยอะ เพราะว่ากลัวว่าแฮนเขาจะเฝ้าข้างบนคนเดียวไม่ไหวครับ งั้นเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนแล้วกัน ยังไงเซอร์เขาก็ต้องเข้ามาในบ้านอยู่แล้วเนาะ ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดนะครับ บันไดนี้ก็เหมือนจะยังไม่มี เหมือน Leatherface จะฆ่าใครได้สักคนหนึ่ง เยอะ HANDS ลงไปข้างล่างเหรอ จริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนแล้วกันครับเกมนี้ เฮ้ย แล้วคิวไปสองแล้วโหตึงเกิน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ถ้าแบบนี้อาจจะต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า เหมือน Connie ก็ตายไปด้วยนะครับ ถือว่าดีนะ น้อง Connie ตาย จะทำให้ทีมเขาเล่นยากกว่าเดิมครับ คือด่านนี้ ออกประตูน่าจะยากแล้วล่ะ เขาน่าจะเลือกที่จะออกฟิวกันเนาะ งั้นเราต้องเฝ้าฟิวดีๆเลย ตรงนี้ไม่มีใครขึ้นมานะครับ โอ้แล้วเดินอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีแดนนี่ หืม ไอแดนนี่จะไปไหนจ๊ะ โดดหรือเปล่า ไม่โดดด้วย เป่าพิษไปหนึ่งทีไง ตรงนี้มุดได้ไหม ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ เขาน่าจะมุดมา นี่ไง จริงด้วย อืม อืม มุดมาทำไมครับ เป่าพิษไปอีกทีไง เป่าพิษไปอีกทีไงครับ จะมุดออกไปเหรอ ผมมุดตามนะ เฮ้ย HANDS จะมาลาด ไอ HANDS อย่าลาดครับ โดดโดดออกไปละ เจอผม execute ไงแบบนี้ นอนเหรอครับ execute ซี่ อยากโดดออกมาก็ตายนะครับ เอ้า แล้วเหมือน Leatherface จะฆ่าใครได้ด้วยนะเนี่ย เกมนี้จบเร็วมากครับ ทีมเล่นกันตึงมาก Leatherface คือ ไม่ปล่อยให้ใครเดินเลยข้างล่างอะ เหมือน Leatherface จะฆ่าใครได้ด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราเติมเลือดคุณปู่ก่อนแล้วกัน เกมนี้เหลือคุณป้าเวอร์จิเนียคนเดียวแล้วนะ ซึ่งโอกาสรอดแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ไปออกฟิวเนาะ แวะเติมยาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเติมเลือดคุณปู่ดีกว่า คุณปู่จะได้เลเวลสามครับ add-on จะได้ทำงานด้วย เฮ้ย ตรงนี้ โอ้โห Leatherface kill ไปละ อดครับ เกมนี้ได้ kill ตัวเดียวเองอะเพราะว่าเพื่อนเล่นกันตึงมากครับ เพื่อนเล่นกันแบบว่าไม่แบ่งเลย ข้างล่างก็คือรีบ kill กันมากครับ
I saw something sitting on your bed.